สวัสดีค่ะทุกคนพบกันใน Channel Digital to Home นะคะ คลิปนี้เนี่ยเราก็มาอัปเดตกันหน่อยเนาะว่าในวงการกล้องเนี่ยมีอะไรใหม่ๆออกมาบ้าง และสำหรับสิ่งแรกนะคะที่กำลังจะมาใหม่เลยนั่นก็คือ Nikon นะคะ Nikon เนี่ยก็เปิดตัว Nikkor ยี่สิบแปด มม เอฟ สองจุดแปด ค่ะ ซึ่งจะเป็นเลนส์ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดและก็พกพาง่ายล่าสุดนะคะทาง Nikon เนี่ยก็ได้เปิดตัวเลนส์ Nikkor ยี่สิบแปด มม เอฟ สองจุดแปด นะคะ ซึ่งก็เป็นเลนส์สำหรับกล้อง mirrorless นะคะในระบบเมาส์ Nikon Z นั่นเอง ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดแล้วก็พกพาง่ายแถมยังน้ำหนักเบาอีกด้วยนะคะ แต่ถ้าพูดถึง ยี่สิบแปด มม เอฟ สองจุดแปด แล้วเนี่ยทุกคนก็น่าจะคุ้นกันนะคะว่าเหมือนได้มีการเปิดตัวมาพร้อมกับกล้อง Nikon แซด เอฟ สี่ กันแล้ว ซึ่งบอกเลยนะคะว่าสำหรับ ยี่สิบแปด มม เอฟ สองจุดแปด ที่เปิดตัวมาพร้อมกับกล้อง แซด เอฟ สี่ นั้นนะคะ ก็จะเป็นในเวอร์ชันของ เอส อี นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีรูปลักษณ์เป็นแบบสไตล์คลาสสิกเรโทรนะคะ ซึ่งก็จะเข้ากับกล้อง Nikon แซด เอฟ สี่ ได้เป็นอย่างดีเนาะ แต่ในรุ่นนี้ที่ออกมานะคะ ก็จะเป็นในเวอร์ชั่นปกตินั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมีรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยนั่นเอง แต่บอกเลยนะคะว่าในส่วนของชิ้นเลนส์และสเปคภายในเนี่ยเหมือนกันนั่นเองค่ะ แล้วก็มีการซีลกันละอองน้ำละอองฝุ่นอีกด้วย สำหรับสเปคของ Nikkor ยี่สิบแปด มม เอฟ สองจุดแปด นะคะ ก็มีดังนี้เลย เจ้าตัวนี้นะคะเขามีทางยาวโฟกัสที่ ยี่สิบแปด มม นะคะ ใส่กับกล้อง เอ พี เอส ซี แล้วก็จะคูณได้ระยะจริงอยู่ที่ สี่สิบสอง มม นั่นเองค่ะ ในส่วนของรูรับแสงนะคะ ก็จะอยู่ที่ เอฟ สองจุดแปด เนาะ สามารถเปิดรูรับแสงให้แคบสุดได้ถึง สิบหก นั่นเองค่ะ ใบเบสรูรับแสง เจ็ด ใบ โครงสร้างของชิ้นเลนส์นะคะ ก็มี เก้า ชิ้น จัดเป็น แปด กลุ่ม ชิ้นเลนส์พิเศษ Spherical สอง ชิ้น โฟกัสใกล้สุดนะคะ ก็จะสามารถโฟกัสได้ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เมตร นั่นเองค่ะ และมีอัตราขยายสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง เท่า มอเตอร์ เอ เอฟ แบบ Stepper Motor สอง ตัวค่ะ เป็นโฟกัสแบบ Internal นะคะ ฟิลเตอร์ขนาด ห้าสิบสอง มม มีขนาดตัว เจ็ดสิบคูณสี่สิบสาม มม ค่ะ และน้ำหนักเนี่ยก็เบามากเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กรัมเท่านั้นเอง สำหรับเลนส์ Nikkor ยี่สิบแปด มม เอฟ สองจุดแปด นี้นะคะ ก็จะพร้อมวางจำหน่ายในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ค่ะ ในส่วนของราคานะคะ ก็จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า เหรียญค่ะ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาทนั่นเอง มากันฝั่งของ Canon กันบ้างนะคะ Canon อี โอ เอส อาร์ ห้า อาร์ หก และ วัน ดี เอ็กซ์ Mark ทรี เตรียมปล่อยอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ ทาง Canon นะคะ ก็ได้เตรียมปล่อยอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ กับกล้อง Canon อี โอ เอส อาร์ ห้า และ อาร์ หก ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นในเวอร์ชันของ หนึ่งจุ จุดห้าศูนย์ สิ่งที่จะเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ก็จะมีเด่นๆเลยก็ในเรื่องของการโฟกัสนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีโหมดโฟกัส Vehicle เอ เอฟ นะคะ ซึ่งจะสามารถตรวจจับโฟกัสยานพาหนะได้นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถหรือมอเตอร์ไซค์ก็สามารถที่จะตรวจจับโฟกัสได้อย่างแม่นยำขึ้น ซึ่งก็จะเป็นในรูปแบบเดียวกับกล้อง Canon ตัวใหม่อย่าง อาร์ สาม นะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นกล้องสายรวดเร็ว และก็ยังได้รับการอัปเกรดในเรื่องของ Face Eye Detection เอ เอฟ อีกด้วย ที่ถึงแม้ว่าเราจะสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่เนี่ยก็สามารถตรวจจับโฟกัสได้อย่างแม่นยำค่ะ และมีฟังก์ชันใหม่อย่าง Smooth อี วี เอฟ นะคะ ซึ่งก็จะสามารถใช้ช่องมองภาพหรือว่า อี วี เอฟ ในที่แสงน้อยได้นั่นเอง แล้วก็ยังมีโหมด White Capture นะคะ ซึ่งก็จะสามารถ Manual White Balance ได้ง่ายในขั้นตอนเดียวผ่าน Live View นั่นเองค่ะ และก็ยังรองรับเลนส์ อาร์ เอฟ ห้าจุดสอง มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด Dual Fish Eye ที่ใช้ถ่าย วี อาร์ ร่วมกับกล้อง Canon อาร์ สาม ได้อีกด้วยค่ะ สิ่งที่เพิ่มเติมมาในส่วนของการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของกล้อง อาร์ ห้า และ อาร์ หก นะคะ ก็จะสามารถเปลี่ยนการตั้งค่าได้นะคะ ระหว่าง Simultaneous Record และ Current Drive ในโหมดของ Remote Operation ได้ค่ะ แล้วก็จะสามารถปิดการใช้งานของ Multi Controller สำหรับการถ่ายโอนข้อมูลแบบ เอฟ ที พี ได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงค่าเริ่มต้นของโหมด เอฟ ที พี Server Passive จาก Active เป็น Passive นั่นเอง และก็ยังปรับปรุงในเรื่องของโหมดโฟกัสนะคะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของ Vehicle เอ เอฟ ขึ้นมานั่นเองนะคะ แล้วก็จะปรับปรุงระบบ Face Eye Detection เอ เอฟ นะคะ ซึ่งจะสามารถตรวจจับโฟกัสใบหน้าได้แม้จะใส่หน้ากากอยู่นั่นเองค่ะ เพิ่มในส่วนของโหมด White Capture สำหรับการตั้งค่า Manual White Balance ใน Live View ขั้นตอนเดียวง่ายๆเลย และก็โหมด อี วี เอฟ Smooth นะคะ ซึ่งก็จะสามารถใช้ช่อง อี วี เอฟ หรือช่องมองภาพในที่แสงน้อยได้นั่นเอง และก็ยังรองรับ Full Time Manual Focus นะคะ กับเลนส์ อาร์ เอฟ เจ็ดสิบ สองร้อย มิลลิเมตร เอฟ สี่ แอล ไอ เอส ยู เอส เอ็ม อีกด้วยค่ะ และก็ยังรองรับ อาร์ เอฟ ห้าจุดสอง มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด L Dual Fish Eye นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแอบกระซิบว่าเฉพาะ อี โอ เอส อาร์ ห้า เท่านั้นนะ และในส่วนของกล้อง ดี เอส แอล อาร์ วัน ดี เอ็กซ์ Mark ทรี นะคะ ก็จะได้รับการอัปเดตเฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชันของ หนึ่งจุดหกศูนย์ นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะไม่ได้ Vehicle เอ เอฟ แบบ อาร์ ห้า และ อาร์ หก เนาะ แต่จะเป็น Heat Detection นะคะ ซึ่งก็จะสามารถตรวจจับโฟกัสได้นะคะ แม้ว่าจะใส่แว่นหรือใส่หมวกอยู่นั่นเอง และสิ่งที่จะได้เพิ่มเติมมาจากการอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่นี้นะคะ ก็จะมีดังนี้เลย สามารถเปลี่ยนการตั้งค่าระหว่าง Simultaneous Recording และ Current Drive ในโหมดของ Remote Operation ได้ค่ะ แล้วก็จะสามารถปิดการใช้งาน Multi Controller สำหรับการถ่ายโอนข้อมูลแบบ เอฟ ที พี ได้อีกด้วยนะคะ และก็เปลี่ยนการตั้งค่าเริ่มต้นของโหมด เอฟ ที พี Server Passive จาก Active เป็น Passive นั่นเองค่ะ เพิ่มในการตั้งค่าในเรื่องของเรตติ้งรูปนะคะ แล้วก็จะสามารถใส่ Voice Memo ไปพร้อมๆกันได้เลย แล้วก็จะสามารถเปลี่ยนการตั้งค่าเริ่มต้นของโหมดประหยัดพลังงาน เอฟ ที พี Transfer นะคะ จากใช้เป็นไม่ใช้ได้นั่นเองนะคะ และในส่วนของการอัปเกรด Heat Detection นะคะ ก็จะรองรับการโฟกัสได้อย่างแม่นยำนะคะ แม้ว่าจะใส่แว่นหรือใส่หมวกอยู่นั่นเองเนาะ และสำหรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะคะ ของกล้องทั้ง สาม รุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็น Canon อี โอ เอส อาร์ ห้า อาร์ หก และ วัน ดี เอ็กซ์ Mark ทรี นี้นะคะ จะพร้อมให้อัปเดตพร้อมกันในวันที่ สอง ธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เป็นต้นไปค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเรื่องใหม่ๆในวงการกล้องที่อยากจะเอามาฝากทุกคนกันนะคะ ถ้ากำลังมองหากล้องและอุปกรณ์นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท digital ทู โฮม ดอท คอม ค่ะ หรือว่าหน้าร้านทุกสาขานะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามอัปเดตโปรโมชั่นต่างๆ ผ่านเพจ Facebook Digital to Home ค่ะ คลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย